สนับสนุนโดยร้านหูฟังไฮไฟจำหน่ายอุปกรณ์และหูฟังและอ c เซสซอรีต่างๆ เช่น สายแปลงหูฟังและแผ่นรองเมาส์ จำหน่ายแล้วมากกว่า แปดร้อย ออเดอร์ สนใจลิงก์ใต้คลิปได้เลย ขอรับครับผม สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมที่รับชมช่อง RID HiFi อยู่ตอนนี้นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องเอ่อขาตั้งลำโพงนะครับ ก็ พอดีเอ่อผมมีลำโพงมอนิเตอร์อยู่คู่หนึ่งนะครับ แต่ก็ รู้สึกว่าซื้อมาแล้ว ผมเอามาวางแบบบนโต๊ะอย่างนี้เนี่ยนะฮะดังภาพเนี่ยคือแบบ รู้สึกว่าเสียงมันจะไม่ถูกคุณลักษณะนะ คือแบบ พอเปิดไปปุ๊บเสียงมันแบบคือเออมันมัน มันดังก็จริงแหละแต่ว่ามันคือมันอยู่ระไม่ไม่ถึงไม่ระดับหูไงมันไม่ได้อยู่ระดับหูของเรานะฮะ คือมันอยู่อีกระดับหนึ่งก็คือ เอ่อระดับเอ่อใต้แขนผมไป <laughs> ก็คือมันไม่ได้อยู่ระดับหูครับผมนะครับซึ่งเพราะฉะนั้นผมผมก็ต้องมองหาขาลำโพงนะครับ พอพูดถึงขาลำโพงปุ๊บก็ต้องแบบว่า แพงๆครับผมนะครับ ราคาก็ มีตั้งแต่ร้อยถึงพันเลยทีเดียวนะครับ แต่วันนี้ ผมก็จะมีเอ่อเกร็ดเล็กๆน้อยๆเนี่ยเกร็ดเล็กๆน้อยๆพอดีผมไปเจอ item มา item หนึ่งนะครับ ซึ่ง เป็นอะไรที่ เอ่อดีนะครับ ดีมากเลยเพราะว่า ผมนั้นซื้อมาใช้เลยนะครับ ความจริงนะครับ ความจริงมันคือ เอ่อ ความจริงที่ผมนำมาใช้ก็คือมันไม่ใช่ขาตั้งลำโพงโดยตรง <laughs> นะครับ มันไม่ใช่ขาตั้งลำโพงโดยตรงนะครับ มันเป็น ขาตั้งกระถางดอกไม้นะครับ สไตล์มินิมอล <laughs> แต่นะครับ แต่ วันนี้ นะครับผมผมได้สั่งมาแล้วนะครับ จะเอามาใช้กับลำโพงมอนิเตอร์นะครับ ซึ่งลำโพงมอนิเตอร์ผมนั้นก็ <coughs> ยังไม่มีขาตั้งนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ขาตั้งมันก็สำคัญไงก็ระดับเสียงมันจะได้ตรงกับระดับหูของผมเนี่ยที่ที่ฟังอยู่นะครับ หลายๆคนที่กำลังมองหาขาตั้งลำโพงอยู่ก็ลองเอาไปตัดสินใจดูนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่มีงบก็คลิปนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ แต่ถ้าใครที่เงินเงินเหลือเงินเหลือก็ปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ <laughs> ปิดวิดีโอนี้ไปได้เลยนะเอ่อผมได้ไปเจอนะครับ ก็คือนั่นแหละขาวางกระถางดอกไม้นะครับ ก็คือเอ่อขาตั้งวางกระถางดอกไม้นะครับ มันเป็นเอ่อมันมีขนาดอยู่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมเช็คแป๊บหนึ่งว่าผมเลือกขนาดไหนมานะครับ อันนี้ก็หรือถ้าใครที่ไม่ได้ใช้มอนิเตอร์ที่รุ่นเดียวกับผมก็ลองวัดขนาดลำโพงดูก่อนนะครับ วัดจากด้านบนนะครับ ด้านบนความกว้างนะครับ ความกว้างความความสูงไม่เกี่ยวนะครับ ความกว้างและยาวนะครับ วัดจากด้านบนหรือด้านล่างก็ได้นะครับผมเพื่อที่จะเราจะได้รู้ว่าขนาดนะครับขาเนี่ยเราจะต้องสั่งเท่าไหร่นะครับความเราจะได้รู้ว่าความกว้างความยาวของลำโพงเราเนี่ยขนาดเท่าไหร่เออไม่ใช่ <laughs> อันนี้เท่าไหร่ นะครับ ประมาณนั้นเลยของผมผมวัดดูแล้วน่าจะได้ประมาณ ภาพมันไปไหนแล้ววะภาพมันหายแล้ววะเดี๋ยวนะ เอาละครับผมหลังจากที่เราวัดนะครับวัดขนาดลำโพงนะครับด้านเอ่อด้านวัดวัดจากด้านบนนะครับด้านบนของลำโพงว่าด้านล่างของลำโพงก็ได้นะครับก็ วัดนะฮะความความกว้างแล้วก็ความยาวนะครับความสูงไม่เกี่ยวอันนี้ความสูงก็ไม่เกี่ยวนะครับแล้วนะครับผลที่ได้ก็เอ่อผมจำไม่ได้แล้วว่าผมวัดได้เท่าไหร่โอเคหลังจากที่เราวัดเสร็จนะฮะก็ ไปดูนะครับขาตั้งลำโพงที่เขาเป็นเอ่อราคาดีๆนะครับ <laughs> ราคาดีๆแบบเออหลักหลักร้อยอะไรเงี้ยนะครับที่เขาขายนะครับ เราก็ไปจำขนาดอันนั้นมาก็ได้นะครับว่าความกว้างนะครับความกว้างเท่าไหร่นะฮะความกว้างเท่าไหร่อย่างตัวนี้เนี่ยรูปภาพที่ผมยกมาเป็นตัวอย่างเนี่ย ความกว้างเขาด้านหลังจะเป็น เออสิบสามนะครับสิบสามเซนด้านหน้าก็สิบ สิบสามเอ้ยด้านหน้าด้านหลังสิบสามนะครับความยาวนะครับ <laughs> ความยาวจากหน้าไปหลังเนี่ยสิบหกนะครับแล้วก็ความใหญ่ของด้านข้างก็คือสิบสาม แล้วทีนี้นะครับผมก็ไป search นะหาขากระถาง ทีนี้ผมก็ไปเจอนะพอดีเลยมันก็จะมีขนาดอยู่นะครับขนาดเล็กก็คือ เจ็ดคูณเจ็ดนะครับสูงสิบเซนนะ แต่มันมันไม่ได้อะขนาดนี้มันไม่ได้ ผมก็เลยเอาขนาดกลางมาแต่บางทีก็เอาขนาดเล็กก็ได้แต่ผมคิดว่ามันอาจจะเล็กกว่านี้มันจะจะจะไม่พอดีนะครับ ผมก็เลยหาขนาดกลางนะครับขนาดกลางก็มันมี ขนาดใกล้เคียงนะครับผมก็คือ สิบสอง จุดห้าคูณสิบสอง ก็คือ กว้างสิบสองนะครับ เอ่อกว้างกว้างสิบสองยาวสิบสองอะไรประมาณเนี้ยก็คือ มันจะคล้ายๆเป็นแบบ กว้างสิบสองคูณสิบสองมันก็ใกล้เคียงกับตัวที่สิบสามนะครับ สิบสามกับสิบหกใกล้เคียงเนี่ยแต่ห่างไป เอาหกเซนเลยหกเซน เอ้ยไม่ใช่หกเซนเลย โอ้ผมไปจบเลขจากไหนมาเนี่ย <laughs> ห่างไปประมาณ เอ่อกี่เซนเนี่ยเดี๋ยวแป๊บ <laughs> สมองไม่ทำงานอีก <laughs> นะครับมันสิบ สิบสองกับสิบหกนะครับก็ต่างกันอยู่นะประมาณ สี่เซนนะครับสี่เซนผมมาคิดดูว่าสี่เซนคงจะไม่เป็นไรหรอกแค่นิดเดียวนะครับ แต่ความสูงนะครับความสูงเดิมเขา ความสูงของขาเดิมนะครับไม่ใช่เดิมเลย ความสูงของขาลำโพงที่เป็นมาตรฐานมาตรฐานเลยมาตรฐานก็คือสิบสองเซน นะครับแต่ขนาดเล็กเนี่ย มันมีสิบ สิบเซนไง ผมก็เลยเอาขนาดกลางครับสิบเจ็ดเซน มันก็จะสูงไป ประมาณห้าเซนนะครับนิดหน่อยนิดหน่อย ผมก็เลยจัดการสั่งมาเลยนะครับ เนาะผมก็เลยสั่งมาเลยเรียบร้อยเนี่ย โอเค หลังจากแกะกล่องเสร็จก็ใส่นะครับ ผมก็นำไปใส่นะครับ ให้มัน เวลาใส่ก็อาจจะมีข้อควรระวังนิดนึงนะครับ การประยุกต์ใช้นะฮะ คือที่ได้มาเนี่ยมันก็คือไม่ได้แบบ หรูหรามาเอาอะไรนะครับ ก็มันเป็นงานดิบนะครับ เป็นไม้งานดิบนะครับ มันอาจจะ ไม่ดูไม่แข็งแรงเท่าไหร่ แต่ก็เราก็ตั้งไว้เฉยๆนะครับ เพราะไม่มีใครไปโยกมันอยู่แล้วใช่ไหม ถูกไหมเออ แล้วเราไม่ได้ไปแบบ เออ มันก็ รองรับน้ำหนักได้นะครับ ผมแนะนำนะครับให้หาโฟมนะครับ หรือไม่ก็แผ่นโฟม หรือไม่ก็ อะไรก็ได้นะครับ ที่มันเป็นนุ่มๆนะครับ เอามาลองข้างบนหน่อยนะครับ เพราะว่า บางทีเนี่ยมันก็จะจะเกิดการเสียดสีเวลาเราขยับลำโพงอะนะนะครับ มันก็ <laughs> จะทำให้ลำโพงของเราเป็นรอยได้นะครับ ด้านล่างของลำโพงของเราเนี่ยนั่นแหละนะฮะ ก็คือเอามาลองตรงไม้นิดนึงนะครับ เพื่อไอ้รักษาผิวของตู้ลำโพงของเรานะครับเนาะ แล้วก็ทาเชลแลกนิดนึงนะครับ ทาเชลแลกหรือว่าทาแลกเกอร์นะฮะถ้าไม่มีแลกเกอร์ก็ทาช็อกโกแลตก็ได้นะครับ ทีนี้ก็มดขึ้นเลยทีเดียว <laughs> นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับ หลังจากนั้น ก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับผม สวยเลยนะครับ แต่มันก็อาจจะมีแบบ โยกโยกนิดนึงนะครับ บางทีก็อาจจะมีโยกโยกนิดนึงนะฮะ เนาะ โอเค ก็คือตอนนี้เราก็สามารถได้ ลำโพงขาลำโพงที่เป็นสไตล์มินิมอลนะครับ โดยไม่ต้องเสียเงินแบบ เอาสามสี่ร้อยหรือว่าหลักพันนะครับผม <laughs> ก็ ราคาก็ได้ประมาณผมได้มาประมาณเก้าสิบห้าบาทนะครับในในในคลิปนี้คือว่าประหยัดเงินไปนะครับ แล้วก็ได้ความสวยงามมานิดหน่อยนะครับ ถ้าเราไม่ใช้เราก็เอาไป ทำอย่างอื่นได้นะครับ <laughs> เออเราไปทำอย่างอื่นได้เป็นเอาไปกลับเป็น ขาตั้งกระถางดอกไม้เหมือนเดิม <laughs> นะครับผมขาตั้งกระถางดอกไม้เหมือนเดิมนะครับ กลับไปสู่ที่เดิมนะ ถ้าเรามีตังค์ก็ไปซื้อขาดีๆมาใช้ก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้มันก็ใช้ได้นะครับ ก็ลำโพงก็จะอยู่ในระดับหูนะครับ เหมือนเดิมเลยนะฮะ เนาะ หลังจากนั้นผมก็สามารถที่จะเปิดหมอลำนะฮะ เนาะ <laughs> ฟังหมอลำได้ตามใจนะครับ <laughs> นะหรือว่าจะเอาไปนั่นแหละนะครับ แล้วแต่เลยนะฮะจะหมอลำหรือจะตัดต่ออะไรก็ได้แล้วแต่นะฮะ คือ อันนี้ร้านที่ผมแนะนำก็คือผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ แต่ถ้าได้เป็นเมียก็ยอมนะ <laughs> ล้อเล่น <laughs> นะครับก็ ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสีย แต่อย่างใดกับร้านค้านี้ก็คือแนะนำนะครับผมและคนไทยด้วยกันก็สนับสนุนคนไทยด้วยกันนะครับ เอ่อ ในคลิปนี้ก็หวังว่าคุณผู้ชมจะได้อะไรนะครับจากการดูหรือว่าอาจจะไม่ได้อะไรเลยนะ เอาล่ะความสำคัญของขาตั้งลำโพงมันก็มีอยู่นะครับตามอ่านั่นแหละ หลักสรีรศาสตร์นะครับสรีรศาสตร์ <laughs> ก็คือถ้าวางเตี้ยไปเสียงมันไม่เข้ามันไม่มันมันไม่ใช่ไม่เข้าดิเสียงมันก็ดังอยู่ครับแต่มันข้ามนะครับมันข้ามตัวเรามันข้ามหูเรามันไม่ได้ตรงหูเรานะฮะ ก็เหมือนเราใส่หูฟังนะครับผมนะ เอาละเนาะประมาณนั้นแหละนะครับ ใส่หูฟังถ้าเอาไปครอบที่คอได้ยินไหมครับไม่ได้ยินนะครับมันต่ำกว่าหูนะฮะถูกถูกต้องเลยนะ นะเอาละวันนี้กับผม RID HiFi ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปนี้คำพูดไหนที่ไม่สุภาพก็ขออภัยด้วยนะฮะคำพูดไหนที่ ผิดพลาดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยมีเสียงซ่าเสียงแทรกเสียงซ้อนเสียงซึมเสียงซุบซิบซุบซิบ <laughs> ไม่มีไม่ล้อเล่นนะ เสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับกดไลค์กดซับกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับอ่าใครสนใจลำโพงก็ลิงก์ใต้คลิปนะฮะ <laughs> ผมแปะไว้แล้วนะครับเสียงดีจริงลำโพงคู่นี้โอเคไปละ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ มีเสียงกระดาษหนึ่งร้อย